สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ พามาชม น้ำใสๆที่ไหลเอื่อยๆแบบนี้นะคะ ไหลตลอดทั้งปีนะคะ อยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ติดน้ำแบบนี้เลยนะคะ เป็นน้ำที่ไหลตลอดทั้งปีไม่มีแห้งนะคะ หน้ากว้างติดน้ำอยู่ที่ประมาณ 30 เมตรนะคะ แปลงนี้เป็นน้ำที่ไหลมาจากเขื่อนขุนด่านนะคะ แปลงนี้พร้อมปลูกสร้างได้เลยนะคะ ที่ดินไม่ต้องถมแล้วนะคะ แปลงนี้สวยๆนะคะ มีเพื่อนบ้านน้ำประปาไฟฟ้าถึง และก็ที่สำคัญคือโฉนดครุฑแดง 4 ไร่ 2 งานกว่าๆนะคะ แปลงนี้ยกแปลงนะคะ เพียงแค่ 10 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ ราคาดีที่สุด ในแปลงของที่ดินติดริมน้ำจังหวัดนครนายกนะคะ แปลง นี้สวยมากๆนะคะ ราคาดีนะคะ ต่อไร่นะคะ ไร่หนึ่งเนี่ยไม่ถึง2 ล้าน 5นะคะ แปลงนี้สวยๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เดินทางสะดวกใกล้กรุงเทพนะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามหาที่ดินติดริมน้ำ ติดต่อสอบถามได้นะคะด่วนๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ